สวัสดีครับ พบกับผมใน Pumpkin Studio นะครับ วันนี้เราจะมา cast เกม Minecraft กันนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าการ cast เกมเนี่ยมันสุดยอดมากเลย มันสามารถนำเกมที่เราเล่นเนี่ยไปแชร์ให้คนอื่นดูได้เพื่อเป็นแนวทางครับ ผมก็เลยอยากจะมาลอง cast มั่ง พอดีมีตัวอย่างหลายท่านนะครับ คือโรเบเกอร์นะครับ พี่ออยของเรานั่นเอง ฮาร์ดล็อกเกอร์ พี่เอก การเดียนทีวี พี่ไม้นะครับ สามท่านนี้ผมชอบมากเลยครับ subscribe YouTube ตลอด คือดูทุกคลิปอะครับ คราวนี้ผมก็อยากจะลองทำมั่งสักครั้งหนึ่ง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะไปเล่น Minecraft กันนะครับ Play Single Player Create New World นะครับ นี่ก็ช่องใส่ชื่อนะครับ ชื่อโลก โลกของเรานั่นเอง โลก Minecraft เป็น Pumpkin แล้วกันนะครับ Pumpkin Pumpkin โอเคครับ โหมด Survivor นะครับ More Option นี่จะเป็นแบบคุณสมบัติพิเศษนะครับ ของโลกที่เราจะสร้างมา Allow Chest Off โอเคนะครับ เราจะไม่ใช้คำสั่งพวกนี้ Generate Bonus Chest นี่เป็น Bonus Chest นี่คือจะเป็นกล่องสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ เราก็จะไม่ใช้ เราแค่เข้ามาดูเฉยๆ <laughs> โอเคนะครับ ไป แล้วก็กด Create New นะครับ รอมันสร้างโลกสักครู่หนึ่งนะครับผม อ่า มาแล้ว โอ้โห โผล่มาก็เจอหิมะเลยนะครับ ว้าว หิมะ โอ้ เจอ dungeon ด้วย dungeon นะครับ dungeon เอ๊ะ ทำไมมีแค่นี้ แล้วพอก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องเริ่มแรกมาเนี่ยครับ เราก็ต้องไปตัดไม้นะครับ เพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยครับ ไม้จำเป็นมากเลย คือเพราะว่าไม่มีอะไรที่เราจะทุบแล้ว แล้วเอาไปสร้างของได้นะครับ นอกจากไม้ แต่ผมไม่ชอบหิมะเลยอะ ไปที่อื่นดีกว่านะครับ ว้าว หมู่บ้าน เอ็น พี ซี กลางทะเลทรายนะครับ โอ้โห อะไรจะโชคดีขนาดนี้นะครับเนี่ย โอ้โห เกินคำบรรยายจริงๆนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปนะครับ เพราะว่า เอ็น พี ซี มันอันตราย เดี๋ยวมันจะอดไม่ได้นะครับ มันต้องไปโดข้าวมาทุกทีเลย มันจะไม่ดีนะครับ มันจะไม่สนุก โอเคครับ ตอนนี้เราก็ไปหาทำเลสร้างบ้านกันดีกว่านะครับ สร้างบ้าน สร้างบ้าน ที่ผมเดินเนี่ยเพราะว่ามันจะหิวง่ายนะครับ เพราะถ้าวิ่งแล้วมันจะหิวเร็วมาก ไม่รู้ว่ามันจะหิวไปไหนนะครับ แต่ก็สนุกดีครับ อ่ะ เฮ้ย จำใจจริงๆอะ เราต้องเอาไม้นี่แหละ ไม้นี่ก็ได้อะ ไม้สีดำเนี่ย โอเคครับ เราก็ตัดไป ตัด เฮ้ย ไม่ใช่ตัดดิ อย่างนี้เขาเรียกว่าทุบ ทุบไม้ ทุบไม้ให้ออกมาเป็นบล็อก นะครับ ทุบไป ทุบไป ขอเวลาทุบต้นไม้ต้นนี้สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ไม้มาแปดอันนะครับ แล้วก็ไม้แปดอันเนี่ย อย่างแรกที่เราต้องสร้างคือ crafting table นะครับ เราก็กดตัว E ขึ้นมา นำไม้ไปทำเป็นไม้แปรรูปนะครับ ชึบ ได้ไม้แปรรูปมา เอาไปวางไปสี่ช่องนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม จะได้ crafting table ออกมา yeah โต๊ะไว้ทำงานนะครับ โอเคครับ คราวนี้เราจะทำอะไรดี อย่างแรกไปขุดหินก่อนดีกว่าครับ ขุดหินมาทำเครื่องมือ เราต้องทำเครื่องมือ เครื่องมือไม้ก่อนนะครับ เพื่อไปขุดหิน เพราะเรา ถ้าเราใช้มือทุบเนี่ย มันจะช้ามาก ช้ามาก แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ถ้าไปทุบหิน โอเคครับ เรามาเริ่มกันดีกว่า คราฟสติ๊กมาครับผม เราใช้แค่สองอัน โอเคครับ แล้วนำ wooden plank นะครับ มาวางสามอันข้างบนแบบนี้นะครับ จะได้ wooden pickaxe มา โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปขุดกันดีกว่าครับ ถ้าเป็นดินเนี่ย เราใช้มือทุบก็ได้ครับ แป๊บเดียว แต่ว่าถ้าทุบเยอะๆก็ใช้ที่ขุดดินดีกว่าครับ เพราะมันจะเสียเวลามาก โอเค เจอ เจอหินแล้วครับผม แล้วก็ทุบมันไปเลย ทุบไปเลย แต่ว่าไอ้ที่ขุดไม้เนี่ย มันจะมีข้อเสียนะครับ มันจะขุดช้าและพังง่าย เราก็เลยต้องไปทำที่ขุดหินนะครับ ทำอันใหม่ไปเลย เย่ เราก็ได้ stone pickaxe มานะครับผม แล้ว wooden ทำไง wooden ก็โยนทิ้งไป ว้าว bye bye เพื่อน ไว้เจอกันชาติหน้านะเพื่อน ไอ้ยะ แล้วเราไปขุดต่อดีกว่าครับ เอ๊ะ คราวนี้เราทำบ้านในไหนดี เราทำบ้านเป็นรูก็ได้ครับ ทำรู ทำรูให้เป็นบ้านนะครับ แล้วก็ขุดไป ขุดเพลินๆเลย โอ้ กำ ไม่เอาดีกว่า ย้ายดีกว่า มันอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะมันมี กาเวลนะครับ กวดผมเกลียดมากเลย เกลียดเกลียด ไปดีกว่า ย้าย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 ถิ่นฐาน เราจะมาอยู่กันกลางหิมะนะครับ โอ้โห หิมะ หิมะมีทั้งหมูเลย ทั้งหมู ทั้งหมา ทั้งแกะ ทั้งไก่ ไก่กาอาราเล่นะครับ เยอะแยะไปหมด พืชผักเนี่ย เนี่ยครับ หญ้าเนี่ยครับ หญ้าถ้าเราทุบไป ทุบไปมันจะมีโอกาสได้เมล็ดข้าวนะครับ เราก็ทุบมันไป นี่ครับ เราได้มาหนึ่งอันแล้ว แต่ตอนนี้อย่าพึ่งเลยครับ ไปสร้างบ้านกันก่อนดีกว่า เพราะว่าจะไม่มีบ้านอยู่กันแล้วนะครับ โอ้โห ดูจากมินิแมปแล้ว ไม่มีทำเลสวยๆเลยนะครับ แย่แย่แย่ แย่จริงเลย ว้าว เราเจอหมาสามตัว โอ้โห เนี่ยครับ ถ้ามา ถ้าเจอหมาเนี่ย ถ้ามีกระดูกนะครับ เราสามารถเอากระดูกให้มันได้ มันจะกลายเป็นหมาของเรานะครับ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรเลย เราก็เดินไปหาทำเลดีกว่านะครับ ว้าว ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ เนี่ย เจอโคด้วยครับ เจอถ่าน ถ่านนี้ช่วงแรกก็จำเป็นมากนะครับ จะเอาไว้ทำไฟนะครับ เอาไว้ปักเวลาตอนกลางคืนนะครับ เนี่ยครับ จำเป็นมากเลย แต่ว่าถ้าเรายังไม่เจอโคในวันแรกนะครับ เราสามารถเอาไม้นะครับ ไปทำเป็นฐานได้ อ่า เดี๋ยวทำไง เดี๋ยวเราไปดูกัน รอสักครู่นะครับ ขอสร้างบ้านก่อน นะ เราก็ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป โอเค สักประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขุดเข้าไป เพื่อให้มันเป็นรูของเรา รูของเรานะครับ รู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 ของเรา เย่ ก็ขุดไปจนได้ขนาดตามที่เราพอใจนะครับ ตอนนี้ก็เอาเล็กๆไปก่อน เดี๋ยวค่อยขยายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องทำอะไรเยอะแยะมากเลย คงไม่มีเวลามานั่งขุดได้ทั้งวันนะครับ ขณะนี้ก็เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ผมก็เริ่มเริ่มง่วงแล้วเหมือนกัน อ้าวกำ ทะลุซะอย่างนั้นน่ะ ไม่เป็นไรครับ เราก็วางแปะมันไป แปะไปนะครับ โอเค มันก็มืดเหมือนเดิมแล้ว ผมเอาบะ เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ โอเคครับ เราจะมาทำถ่านจากไม้กันนะครับ อย่างแรกเราต้องคราฟเตาถ่านนะครับ เตาถ่านเราก็เอามาวางอย่างนี้เลย วางให้ครบทุกช่อง เว้นช่องตรงกลางไว้จะได้เตาถ่านมานะครับ แล้วก็คลิกเอามาเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็วางเตาถ่านไว้นะครับ แต่ไม่มีไม้ครับ ไม่มีไม้เลย มีแต่ wooden plank นะครับ wooden plank ก็เอามาทำเป็นสติ๊ก แล้วทำขวานนะครับ เพื่อจะได้ตัดไม้ได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า พอดีเลย ต้นนี้ ต้นนี้เสร็จแน่ เอา ตัดมัน ตัดมัน ตัดให้หมดนะครับ ตัดเข้าไปเลย ถ้าไม่ถึงเราก็ต่อบล็อกอย่างนี้ได้นะครับ โอ้โห มันเป็นสุดยอดเกม เกม จะว่าสมจริงก็สมจริงนะครับ จะว่าไม่สมจริงมันก็ไม่สมจริงนะครับ <laughs> เอาแล้วนะครับ โอเค เราก็ได้ไม้มา ได้ไม้มาแล้ว ทำยังไง ข้างบนคือสิ่งของที่เราจะเผานะครับ ข้างล่างนี่คือสิ่งของที่เราจะใช้เป็นเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงสามารถใช้ไม้อะไรก็ได้นะครับ ที่มันเกี่ยวกับไม้ จะเป็นโคก็ได้ครับ แต่โคจะอยู่นานกว่าไม้ปกตินะครับ แต่เรา อ่ะ เราลองใช้สติ๊กเผาดูนะครับ อ่ะ โอเค เห็นไหมครับ ขีดตรงไฟนี้มันจะลดลงเร็วมาก มันจะอยู่ได้แป๊บเดียว เพราะฉะนั้นเราก็เอา wooden plank ใส่เข้าไป แต่ wooden plank มันก็อยู่ได้แป๊บเดียวเหมือนกันครับ อ่า เราก็ได้ charcoal มานะครับ คือถ่านไม้ wooden plank ก็จะอยู่ได้นานกว่า stick ประมาณสี่เท่านะครับ โอเคครับ แต่ถ้าเราไม่มี wooden plank ไม่มีไม้ ไม่มีเศษอะไรสักอย่างก็ได้ เราก็เอาไม้มาเผาไม้เลยครับ ได้เหมือนกันครับ หรือว่าถ้าอยากอยู่นานๆไปเลย เราเอาถ่านมาใส่ก็ได้นะครับ ถ่านมาใส่แล้วก็เอาใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะได้ถ่านมาเยอะมากๆ ตอนนี้เราก็ทำไฟก่อนดีกว่า ไฟนะครับ ไม่ต้องใช้ crafting table ก็ได้นะครับ เพราะมันไม่จำเป็นต้องใช้อะไรมาก แค่สติ๊กสี่อันนะ อันเดียว อ่ะ โอเคครับ กับถ่านหนึ่งอัน ก็จะได้ torch มานะครับ torch นี่คือคบไฟนะครับ แล้วก็แปะไว้หน้าบ้านหนึ่งอัน โอเค ตอนนี้เรามาทำประตูกันก่อนดีกว่า นะครับ นี่ประตูก็วางเรียงกันอย่างนี้หก หกอันนะครับ จะได้ประตูมา wooden door นะครับ เนี่ยครับ เราจะมา สอนวิธีการวางประตูกันดีกว่านะครับ เพราะว่าวางยังไงให้สวย อ่า โอเคนะครับ สมมติว่าถ้าเราอยู่ข้างในเราวางปุ๊บ อ่า ดูข้างในก็โอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าเราไปอยู่ข้างนอก มองเข้ามา เอ๊ะ มันยังไงยังไงอยู่ ทำไมตรงนี้มัน ยังไงนะ มันดูแปลกๆ โอเคครับ มันแปลกเราก็ ทุบมันออกมานะครับ ทุบมันตึ๊บ โอเคครับ และทีนี้เรามาอยู่ข้างนอกกันดีกว่านะครับ แล้วก็วางเข้าไป อ่า ดูจากข้างนอกมา อู้ มืดแล้ว ใหญ่แล้ว โอเคนะครับ มองจากข้างนอกมา มันก็จะเรียบสวยนะครับ แล้วเข้าไป อ่า ก็โอเค วันนี้มันในบ้าน อ่า แล้วก็เอาท็อตปักไว้นะครับ เพื่อให้มันสว่าง เพราะไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้นะครับ มืด มืดมากเลย เนี่ยครับ เราก็จะได้ charcoal charcoal คือถ่านไม้นะครับ โคคือถ่าน ถ่านธรรมดา หรือถ่านหินเนี่ยครับ อันเดียวกัน นี่เวลาเรา ตัดต้นไม้นะครับ เวลาใบไม้มันร่วงหมดแล้ว มันจะมี นี่มา สปริง ที่เป็นต้นกล้านะครับ เราสามารถเอามาปลูกได้ ปลูกคืนให้มันนะครับ โอเคครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ ขอบ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ